เนื้อหาของ I Can't Breathe ก็พูดถึงความรักของคนรักคู่หนึ่งที่สมมติพอเวลามีความรักแล้วคนที่เรารักเนี่ยเราต้องสูญเสียไปหรือเขาจากไปไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่คนคนนั้นที่ได้รับการสูญเสียคือรู้สึกว่า มันเจ็บปวดมากจนถึงขั้นหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต่อให้มืดสลัวก็เดินไปด้วยกัน แต่เธอก็จากฉัน มันไม่เข้า
ทำไมต้องมีหลายเวอร์ชันใช่ไหมครับสำหรับ MV I Can't Breathe ก็คือด้วยความที่เขาเป็นคนทำเพลงเองกับโปรดิวเซอร์เนี่ยแล้วก็ เรามีส่วนร่วมในด้านดนตรีแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า คนอื่นน่าจะมีส่วนร่วมกับผลงานของเราซึ่งเรามานึกแล้วถ้าเป็นดนตรีก็ไม่น่าจะได้เพราะว่าเราก็ทำเสร็จออกมาแล้วเป็น production ออกมาแล้วเป็นตัวเพลงเองแต่ MV เนี่ยเรายังไม่ได้ถ่ายเราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำเป็นโปรเจกต์แบบ co-creation สามารถให้คนแบบมาร่วมกับ MV เราได้มามีส่วนร่วมกับผลงานเราได้ก็เลยคิดว่าเนี่ยลองให้แบบเพื่อนๆที่เป็นวัยรุ่นหรือไม่ต้องวัยรุ่นก็ได้ใครก็ได้ที่แบบที่สนใจทางด้านนี้อยากมีส่วนร่วมกับผลงานของเราก็ลองส่ง MV เข้ามาดูมันเลยเกิดเป็นการ co-creation เป็นการร่วมกันทำด้วยครับ
เจ็บเหลือเกิน มันปวดเหลือเกินกลับมาได้ไหมเธอ I can breathe, I can breathe
ทำไมถึงต้องเป็นพี่ต้นกับพี่จอร์จธาดาก็เพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากได้อะไรใหม่ๆสำหรับ MV เราเพราะว่าพี่จอร์จเองก็เป็นช่างภาพปกติไม่ได้ทำ MV ก็จะทำถ่ายแฟชั่นด้านแบบภาพเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างงี้ก็เลยคิดว่าไหนลองให้พี่จอร์จมาทำ MV ดูว่าจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนแล้วก็ส่วนพี่ต้นเนี่ย พี่ต้นทำหนังโฆษณาอยู่แล้วเราลองถ้าปรับมาทำเป็น MV อย่างเงี้ยมันจะได้รูปแบบหรือพี่เขาจะตีความหมายของเพลง I Can't Breathe เนี่ยออกมาแตกต่างกันแบบไหนด้วยเราใช้เพลงเพลงเดียวเนี่ยแต่ว่าสื่อออกมาอาจจะสื่อไม่เหมือนกันก็เลยคิดว่าอ่ะ พี่ผู้กำกับที่เก่งๆสองคนนี้ลองมาทำดูซิว่า MV เนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนมุมมองไหนเพื่อให้เพื่อนๆที่อยากทำเนี่ยลองมองเข้ามาแล้วก็ เหมือนเป็นต้นแบบเป็นไอดอลว่าเฮ้ยพี่เขาตีความอย่างนี้นะพี่ต้นเป็นจมน้ำพี่จอร์จออกมาเป็นแบบดูแบบเป็นฟุ้งๆเป็น erotic นิดนึงแล้วตัวเราเองล่ะจะตีความแบบไหนครับ
Action.
ดีดีดี ก๊อปก้มหน้านิดนึง ก๊อปโปรไฟล์มองไปข้างเลยหันหน้าข้างเลยนั่นแหละหรอ
เมื่อไม่มีเธอแล้วแต่ละวันมันเหงาเกินไป เมื่อไม่มีเธอมันเหมือนจะตาย ก็ฉันต้องการเธอได้ยินไหม
คือด้วยชื่อเพลงมันพูดถึง การหายใจไม่ออกด้วย แล้วก็ผมก็เลยคิดไปว่าเอ๊ะ มันจะเป็นความรู้สึกทรมานยังไงได้บ้างกับสำหรับคนที่หายใจไม่ออก ซึ่งภาพแรกที่ผมเห็นก็คือภาพ ของคนจมน้ำ เลยนะครับ มันก็เลยเป็นไอเดียตั้งต้นเป็นที่มานะครับ
มันปวดเหลือเกินกลับมา
ในขั้นตอนการถ่ายทำนะครับ ฉากที่ยากนี่ก็คือฉาก การถ่ายใต้น้ำครับ เพราะว่าเพียงแค่การที่เราต้องกั้นหายใจอยู่ใต้น้ำเนี่ยมันก็ยากแล้ว แต่ว่าก๊อฟเนี่ยต้องแสดงความรู้สึก ผ่านทางสีหน้าแววตาในขณะที่เขาต้องกั้นหายใจไปด้วยใต้น้ำเนี่ยซึ่งอันเนี้ยมันก็ค่อนข้างยากที่จะสื่อสารอารมณ์ไปด้วยพร้อมกับที่กั้นหายใจไปด้วย อันนี้คือสิ่งที่ยากในแง่ของการถ่ายทำนะครับ
ทำใจไม่ทันที่มาจากฉันไปในวันนี้ มันทรมานที่ไม่มีผู้ใดให้บอกรักมันในวันวาน เมื่อไม่มีเธอ
ความโดดเด่นของ MV นี้ในเวอร์ชันของพี่ต้นนะครับ MV I Can't Breathe นี่คือ มัน simple มากครับ มันดูเรียบๆง่ายๆมากเลย แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรแฝงอยู่ข้างใน เหมือนเป็นแบบเป็นมุมมองจินตนาการของการจมน้ำจริงๆไม่ได้จมนะแต่ว่าแค่เป็นความรู้สึกข้างใน อีกอันหนึ่งก็อยู่กับความเป็นจริงอะไรเงี้ยก็ว่าโดดเด่นมากๆของพี่จอร์จธาดารู้สึกไงก็รู้สึกว่า วาบหวิวครับ คือตัวครับเองเป็นคนไปถ่ายก็พอ get แล้วแหละว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่า ซีนแต่ละซีนก็จะอยู่บนผ้าห่ม แล้วก็อยู่กับน้องแพตตี้อะไรเงี้ยก็จะ มีก๊อฟถอดเสื้ออะไรเงี้ยคือก๊อฟก็ พอ get ภาพแล้วว่าต้องมาทางนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่รู้ว่าตอน Final Cut ออกมาเนี่ยสุดท้ายแล้วภาพหรือโทนสีอะไรเงี้ยจะออกมาเป็นไง แต่พอเห็นแล้วก็อ๋อโอเค
เธอ อยู่ที่ไหนอย่าทิ้งฉันไป ช่วยกลับมาเป็นคนที่รักฉันไหม จะอยู่ยังไง ถ้าวันนี้ฉันไม่มีเธอ มัน
ส่วนร่วมในการถ่ายทอดน่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่า เวลาร้องหรือเวลาอะไรเงี้ยก็ ก็จะนึกก่อนว่าเวลาที่เราคุยกับผู้กำกับว่าเขาจะทำออกมา mood ไหน mood ไหน เวลาเราร้องเพลงเนี่ยเราก็ต้องสื่อว่าโอเค อย่างพี่จอชเนี่ยคุณจะทำเป็นแบบดูลึกซึ้ง relationship แบบดูเป็น erotic คือเราก็ต้องตีโจทย์ว่าเอ๊ะ relationship อันเนี้ยมันไปไกลถึงไหนแล้ว แล้วความรู้สึกที่เราจะ hurt มันจะอยู่ที่ระดับไหน กับอีกอันหนึ่งของพี่ต้น มันเป็นการทะเลาะที่แบบความลึกซึ้งของความสัมพันธ์เนี่ยมันอยู่ขั้นไหนเราจะต้องสื่อออกมาด้วยความเจ็บปวดระดับไหนอะไรเงี้ยมันก็จะต่างกันอยู่คือก๊อฟจะเป็นคนสื่อตรงนี้ออกมามากกว่าครับ ในส่วนตัวก็ถ้าถามถึงความพอใจก็คือก็พอใจแล้วครับสำหรับคนที่ฟังเพลงแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคือเพลงเนี้ยได้คอมเมนต์ที่ดีเยอะเหมือนกันนะแล้วก็มีคนชอบอะไรเงี้ยบางคนไม่เคยชอบเรามาก่อนก็เข้ามาฟังเพลงแล้วก็บอกก็ชอบเพลงเราเราก็แบบเออเฮ้ยมันก็ เราดีใจที่เราทำให้คนชอบเราอาจจะไม่ต้องชอบตัวเราก็ได้แต่ชอบผลงานเราเราก็ดีใจแล้วเพราะว่านั่นคือสิ่งที่เราพยายามแบบทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทำให้ละเอียดที่สุดให้คุณภาพของเพลงมันออกมาดีแบบไม่ได้เน้นแบบว่าจะต้องรีบออกต้องทำออกมาเยอะๆอะไรเงี้ยเราเน้นว่าเพลงเพลงหนึ่งที่จะทำออกมาให้คนฟังเนี่ย มันต้องดีแล้วก็ ต้องคุ้มค่ากับการที่แบบเขาฟังแล้วเขาอยากจะโหลดหรือเขาอยากจะอะไรก็ตามเนี่ยครับเราเลยอยากให้เพลงหนึ่งเพลงมีคุณภาพและมีคุณค่าสำหรับคนฟังครับ
ไม่มีเธอ I can't breathe, I can't breathe.